สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เราจะพามาดูเห็ด พามาดูเห็ดอีกแล้ว คลิปหน้าเราจะลงว่า เขาเรียกว่าอะไร เราจะทำหัวเชื้อกระตุ้นนะคะ หัวเชื้อกระตุ้น นี่จ้ะ พี่น้อง ออกเต็มเลย ยังดอกน้อยอยู่จ้ะ ยังดอกน้อยอยู่ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้า นี่เลย ออกเยอะเลย รอบนี้ออกเยอะ เยอะมากด้วย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ดูไปเรื่อยๆ นะ ตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> ออกดีมากด้วย ข้างบนก็ออกเยอะ เดี๋ยวนะ โอ้ ออกแบบภูมิใจมาก ภูมิใจนำเสนอมาก เห็นไหมคะ ยังดอกเล็กอยู่นะคะ พี่น้อง ดู ดู โอ้ย เดี๋ยวจะให้ไปดูที่ด้านล่าง มาดูด้วยกันเลย น้ำมีแล้วเห็นไหมคะ <laughs> ฝนตกประมาณ 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงนะคะ น้ำก็มานะจ๊ะ เห็ดก็มาจ้า ดินก็ยังชุ่มอยู่เลย ด้านล่างพี่น้อง ด้านล่าง อย่างเอิกเกริกมาก เดี๋ยวนะคะ จะลงไปเนี่ย มองเห็นไหมคะ ตีนน้ำนี่เป็นร้อยจ้า โอ้ ข้างบนเยอะอยู่ ให้ดูข้างล่างด้วย มันออกริมน้ำหมดเลย ดู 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 อีฉัน อีฉัน โอ้โห ตาย ตาย นี่นะพี่น้อง ดู นี่ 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 นู่นเลยจ้ะ เต็มเลย ข้างบน ข้างบนก็ออกเยอะนะ นู่น นู่น เต็มเลย เยอะเลย ดูนะคะ โอ้ย น้ำเนาะ ริมน้ำเลยนะ แบบริม ริมก็ริมจริงๆ ริมมากๆ พี่น้อง น่าจะเปื่อยเนาะ น่าจะโดนเยอะ โดนน้ำเยอะเกิน น่าจะไม่รอดบ้าง เต็มเลย เยอะจริงๆ ค่ะพี่น้อง ฝ่อไปเลย ก็มีเยอะเลย อันนี้คือเห็ดที่มันแก่แล้วนะ เราก็ไม่ได้เก็บหรอก ปล่อยให้มัน ปล่อยด้วย เยอะจริง เยอะจริง ด้านนี้ ด้านนี้ ดูมาเรื่อยๆ นะพี่น้อง รอบนี้เดี๋ยวเราจะทำหัวเชื้อให้เบิ่งเด้อจ้า กดติดตามไว้เลยเด้อจ้า ผู้ใดอยากฮู้ว่า เอ้ย ทำยังไงวะ ใส่หัวเชื้อแล้ว มันยังบ่ขึ้นจักเทื่อ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดหัวเชื้อกระตุ้น ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ตาย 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 อีแม่ตาย นี่จ้ะ โอ้ย โอ้ย เบิ่งไปนำกันซ่าๆ จ้ะ นี่เลย นั่นจ้ะ แล้วก็สิออกพู้นไปทางพู้น ตีนน้ำนะจ๊ะ นี่แหละ ทางนู้นไม่อยากไป มันลึกอยู่ ให้ดูฝั่งนี้ก่อนเนาะ ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง อย่าลืมนะคะพี่น้องว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำหัวเชื้อกระตุ้นให้เบิ่งเด้อจ้ะ ว่ามันเป็นจังใด เฮ็ดจังใด ง่ายๆ เลยค่ะ ใส่แล้วมันไม่ขึ้นสักที โอ้ย ใส่แล้วก็บ่ขึ้นจักเทื่อ เฮ็ดจังใดมันจังสิขึ้น ก็ลองผิดลองถูกคือกันจ้ะ โอ้ย ดู อีกมื้อสองมื้อสิถ่ายให้เบิ่ง ก็สิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะ แต่ว่าสิมี ก็สิตามมาด้วยคลิปที่จะเฮ็ดหัวเชื้อแบบกระตุ้นให้เบิ่งเนาะ ถ้าเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้อง เลย สวยงามมากค่ะ